สวัสดีครับ วันนี้มาตัดแต่งกิ่งต้นไม้กันครับ แบบนี้นะครับ วันนี้มาตัดแต่งกิ่งเจ้าหนวดปลาหมึกยักษ์นะครับ ตัวนี้เป็นฟอร์มข้อถี่นะครับ ข้อถี่ตัวนี้แต่ใบมันเกะกะทางเดินไปหน่อย มาให้เพื่อนๆตัด ดูว่าตัดประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับไม้ตัวนี้เอามาให้ดูกันบางคนยังไม่เห็น คือถ้ามันมีความชื้นรากมันจะออก นี่ครับนี่ผมตอนไว้ละ แต่อีกกิ่งคู่หนึ่งตอนออกไปแล้วแต่คือลูกค้าจองไว้อยู่แต่ยังไม่ได้รับ ก็คือ ต้องปล่อยให้ใหญ่ไปก่อน จะตอนพร้อมกันไม่ได้บางทีพลาดมันตายพร้อมกัน เพราะไม้มันค่อนข้างหายากตัวนี้ ที่ราคาสูงเพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำแล้วก็ มีน้อยอยู่นะครับ เอามาให้ดู มันเดิน เกะกะไปหน่อยติด เดินมาต้องก้ม ตัดแต่งให้มันโล่งโปร่งเดินสบาย นะครับ บางคนเข้ามานึกว่าเป็นโกเรอี นะครับรากเขาจะออกตามเนี่ยคือเหมือนต้นไทรถ้าความชื้นรอบๆเขาได้นะครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยงใหญ่ อาจจะได้จำนวน นะครับรากขึ้น แต่ต้องรอกิ่งแขนงดีกว่า ตัดให้มันเดินสะดวกนะ หนวดปลาหมึกยักษ์ นี่เป็นร่มแล้วครับ ไม่ค่อยมีนะครับ หมึกยักษ์ใหญ่ๆอย่างนี้ เอาไว้อยู่ใต้ต้น มัน ไม่รู้จะได้ปีนมันหรือเปล่าถ้าต้นมันใหญ่ ต้นใหญ่เท่าต้นมะม่วงเลยนะครับ ใหญ่ ใบเต็มพื้นเลย เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันตัดไปก่อน ตัดแบบนี้ก็ต้นไม้โตไวนะครับเพราะมันไม่ได้ไปเลี้ยงใบมันอะไรมาก มันก็จะชูดขึ้นไป พลังงานจะเหลือ ปลาหมึกยักษ์ สวยงาม ต้นนี้สวยงามมากใบเขาเป็นฟอร์ม เหมือนโกดีอี้ เหมือนฟิโลโกดีอี้ อุ๊บอุ๊บ นี่ครับนี่ เห็นไหมครับใบเขา เหมือนโกดีอี้เลยครับ ด่างอันนี้ผมเลี้ยงสู้แดดนะครับ แดดร้อย ช่วงนี้ไม้เงียบก็ไม่เป็นไร ปล่อยทำไปเรื่อยๆครับ บางคนบอกติดดอย ติดทุกคนครับ ไม่มีใครไม่ติด แต่ติดด้วยความชอบ นี่ผ่านเนี่ย ปลาหมึก ตัวนี้ก็อยู่กิ่งละ 50,000 ไม่แพง เพราะว่า ฟิโล แพงกว่านี้เยอะเลยทำง่ายกว่าเยอะ อันนี้ทำยากกว่าหลายเท่า แต่ไม่ใช่ว่าจะมาดันไม้นี่นะแล้วแต่คนชอบครับ เก็บไรได้เก็บครับ ไม่ซีเรียส ต้นไม้ เก็บได้ทุกตัวที่เราชอบ เดี๋ยวไปเก็บตาม อะไรนะ ตามราคาตลาด ถ้าเก็บตามราคาตลาดเราก็ จะตกเป็นเหยื่อของเกมตลาดนะครับ ผมก็โดนมาเหมือนกัน แต่ อยากโดนไง ไม่ได้ซีเรียสอะไร โอเค แต่งประมาณนี้เห็นไหม ยาวขึ้นมานี่เลย มาเก็บใบ ยักษ์ ก่อนรับเป็นก้านนะครับก้านละกี่บาทก็ว่าไป นะครับ พอเราได้เป็นเจ้าของแล้วก็ เนี่ย ออกกำลังหน่อยครับ ช่วงนี้พายุเข้าระวังหน่อยนะครับลมแรง สวัสดีครับ